โคมไฟจากไม้ไอติม วัตถุประสงค์และเป้าหมาย หนึ่ง เพื่อลดค่าใช้จ่ายให้น้อยลง สอง เพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สาม เพื่อนำวัสดุที่เหลือใช้มาประดิษฐ์งานให้เกิดประโยชน์ สี่ เพื่อสร้างรายได้เสริมจากสิ่งประดิษฐ์ ที่มาและความสำคัญ แสงไฟหรือความสว่างนั้นมีความจำเป็นต่อวิถีชีวิตของมนุษย์ ซึ่งปัจจุบันโคมไฟรูปทรงต่างๆได้ถูกประดิษฐ์หรือตกแต่งตามกระแสของโลกและเทคโนโลยี คณะผู้จัดทำจึงค้นคว้าการทำโคมไฟรูปแบบต่างๆที่สวยงามและราคาถูก เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้คนที่ต้องการสินค้าที่มีความสวยงามและราคาที่สามารถจับต้องได้ ทฤษฎี ในปัจจุบันเมืองไทยเป็นประเทศที่อยู่ในทวีปเอเชียที่อยู่เขตร้อน คนไทยส่วนใหญ่ชอบรับประทานอาหารว่าง เช่น ขนมกรุบกรอบ น้ำหวานๆ และไอศกรีม ทำให้ขนมเหล่านี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ไม้ไอศกรีมผลิตมาจากต้นก้ามปู มีลักษณะเรียบๆ ชิ้นเล็ก มีหลายขนาด ซึ่งไม้ไอศกรีมสามารถนำมารังสรรค์ทำสิ่งประดิษฐ์ได้และประดิษฐ์และสิ่งประดิษฐ์ที่ทำนั้นประยุกต์ให้เกิดประโยชน์ได้หลายอย่าง วิธีทำ หนึ่ง ทำฐานโคมไฟโดยใช้ไม้ไอติมเรียงไขว้ไปมาและทากาวเพื่อให้ไม้ไอติมติดกัน สอง เจาะฐานสำหรับใส่หลอดไฟและทำด้านที่เป็นผนัง สาม ประกอบด้านหลังและตกแต่งด้านบนให้สวยงาม อุปกรณ์ หนึ่ง ไม้ไอติม สอง กาว สาม สายไฟพร้อมสวิตช์เปิดปิด สี่ เทปพันสายไฟ ห้า หลอดไฟ และฐานหลอดไฟ แนวคิดในการพัฒนาต่อยอด เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในการคิดประดิษฐ์สิ่งของแปลกๆใหม่ๆขึ้นด้วยตนเอง เมื่อสรรสร้างผลงานขึ้นมาได้สำเร็จ ทำให้ตัวเราเกิดความภาคภูมิใจกับผลงานที่เราสามารถประดิษฐ์ขึ้นมาด้วยตนเอง เป็นการทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ผลงานต่างๆขึ้นจากสมองของเราเอง จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ